Bass in your face.
สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับเอิญคัดรถสวยย่านมีนบุรี วันนี้นะคะ เอิญอยู่ที่ซอยเสรีไทยนะคะ หกสิบสี่ ตรงมาสู่ซอยอยู่ขวามือนะคะ ชื่อเต็นว่าต้นยูสคาเลย วันนี้นะคะ เอิญก็จะมารีวิวตัวรถนะคะ เป็นตัวกระบะแคปนะคะ ตัวเตี้ย คันนี้นะคะ ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า DDI นะคะ เกียร์ธรรมดามาพร้อมราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตร ได้รถปี สองพันสิบเก้า ไปด้วยเลย แต่งแม็กมาให้ทั้ง สี่ เส้น พร้อมกับตัวรถบอดี้โครงสร้างเดิมทั้งคันเลยนะคะ ก่อนรับชมคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวมามาดูนะคะ ตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลย สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟหน้าเป็น multi reflector นะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าเป็นโครเมียม ไม่มีร่องรอยของการบุบขีดข่วนใดๆนะคะ โลโก้ของตัว Isuzu นะคะ เป็นสีแดงอยู่ตรงกลางแบบนี้เลย พร้อมกับทะเบียนรถนะคะสองทบุเท่ายอยักษ์ห้าศูนย์หนึ่งสอง ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้ว ตัวรถนะคะ บอดี้เดิมโครงสร้างเดิมเลย พร้อมกับตัวกันชนด้านล่างที่เขามีช่องใส่ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกัน ตัวซีลนะคะ ติดเรียบสนิทกันแบบนี้เลยนะคะ กันชนหน้าคันนี้ก็เป็นกันชนเดิมๆให้กับคุณลูกค้าด้วยเลย มาที่ตัวยางของคันนี้กันบ้างนะคะ คันนี้ก็ได้ยางนะคะ เป็นยางที่ถือว่าดอกยางหน้ายางยังใช้งานได้อยู่นะคะ พร้อมกับล้อแม็กที่จะได้แต่งแม็กมาให้ทั้งสี่เส้นของตัวรถ หัวน็อตหกรูแบบนี้เลยนะคะ ด้านบนตัวรถคันนี้นะคะ มาพร้อม สีของหูกระจกเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แล้วก็เป็นตัวสเปคแคปนะคะ ไฟเลี้ยวจะกระพริบด้านข้างของตัวรถแบบนี้เลย นี่ ที่จับนะคะจะเป็นสีดำพร้อมกับตัวลายนะคะ ดีแม็ก นะคะ เป็นตัวแผงกันรอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยเลย กระจกเดิมๆ กระจกเดิมนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ ด้านหลังตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กไลเนอร์ของ ดีแม็ก ด้วย มีในส่วนของตัวไฟเบรกดวงที่สามนะคะแล้วก็พื้นที่ตัวรถด้านในและด้านหลังถือว่ากว้างมากๆด้วย นี่ด้านหลังตัวรถนะคะของตัวสเปคแคปนะคะ เขาจะขึ้นชื่อนะคะ พื้นที่ด้านหลังเก็บของขนสัมภาระนะคะ ขนของได้เยอะมากๆเลย พร้อมโครงสร้างนะคะ ด้านท้ายเม็ดอาร์คนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้ พร้อมหัวน็อต มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน โครงสร้างนะคะของตัวหัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดนะคะไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน นี่ หัวน็อตนะคะไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้นะคะ ใครที่ หารถกระบะไว้ใช้งานต้องแนะนำเลยนะคะคันนี้สวยเดิมด้านหลังนะคะ มาพร้อมโลโก้ ดี ดี ไอ นะคะนี่ ISUZU DMAX อยู่ครบไฟท้ายนะคะ เป็นแบบหลอดไส้แบบนี้เลย ไฟท้ายหลอดไส้นะคะ สวยเดิมไม่แตกนะคะ ทุกจุดนะคะ รอยซีลต่างๆ ก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน ถัดมาเลย ตัวยางเส้นที่สามนะคะ เมื่อกี้ถัดมาแล้วนะคะ คันนี้ก็ได้ยางปี ยี่สิบ นะคะ ทั้ง สี่ เส้น พร้อมล้อแม็กนะคะ ที่ได้เป็นแม็กสีทองนะคะ หัวน็อต หก รู โครงสร้างด้านล่างนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขา ดอกยางหน้ายางใช้งานได้อีกนะคะ ยาวๆเลย ด้านหลังตัวรถก็มีกระจกนะคะ เดิมๆแบบนี้เช่นเดียวกัน กระจกกระจกทุกจุดอยู่ครบแบบนี้นะคะ สติกเกอร์ซ้ายและขวาที่ประตูก็อยู่ครบนะคะ ของตัวสเปคแคปนั่นเอง ไฟเลี้ยวนะคะ ของตัวรถที่แก้มก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน บอดี้เดิมสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาคุณลูกค้านะคะไปดูในส่วนของภายในตัวรถนะคะของคันนี้รอบคัน ในส่วนของภายในกัน เราไปดูภายในกันเลย เปิดประตูนะคะเข้ามาในส่วนของตัวภายในรถกันเลยนะคะ มาพร้อมแผงประตูด้านข้าง มีในส่วนของตัวเซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อกมาให้ กระจกนะคะ บานเลื่อนออโต้ไฟฟ้าฝั่งคนขับนะคะคันนี้นะคะ กระจกเป็นกระจก manual นะคะ ที่เป็นกระจกพับนั่นเอง ที่จับภายในตัวรถนะคะ ก็ในส่วนตัวพวงมาลัยนะ พวงมาลัยนะคะ ไม่มีออปชันใดๆนะคะ แล้วก็เรียบๆแบบนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้ามาให้เรียบร้อย พร้อมกับตัวหน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจนะคะ หน้าจอในส่วนตัววิทยุนะคะ ก็ใส่ในส่วนของตัว ยู เอส บี ได้ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ฟังได้นะคะ แอร์ manual เกียร์ธรรมดานะ ภายในตัวรถนะคะ ได้เป็นเบาะผ้าสีดำ เบาะผ้าสีดำตัวแคปด้านหลังสามารถเปิดได้นะคะ พร้อมโครงสร้างด้านหลังนะคะ ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยนะคะสำหรับตัวประตูนะคะ ก็เป็นประตูเดิมๆแบบนี้ ด้านหลังนะคะ พื้นที่ด้านในก็ถือว่าเอาไว้ขนของขนสัมภาระได้ พื้นที่ด้านหลังเขามีเบาะหนังปูมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับตัวที่อิงหลังจะเป็นกำมะหยี่เพื่อที่จะได้ไม่ร้อนนะ นี่เพดานด้านบนนะคะ ไม่มีอันอักขระใดๆนะคะ มาพร้อมที่บังแดดสองฝั่งกระจกนะคะ เป็นแบบแมนนวลด้วย นี่ พื้นที่ด้านในก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับใครที่หารถเอาไว้ทำมาหากินผ่อนเบาๆนะคะคันนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณหมื่นหนึ่งนะ คาดว่าในการผ่อนเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะ ใครที่สนใจอยากออกรถแบบฟรีดาวน์นะคะ ออกง่ายได้ทุกอาชีพเลย สายซิ่งวัยรุ่นนะคะ วัยทำงานหรือว่าเกษตรกรนะคะ ก็สามารถออกได้เช่นเดียวกัน อยู่ต่างจังหวัดก็ออกได้ได้รถปีใหม่คันนี้ไปเลย สเปคเดิมเครื่องดีเซลนะคะ สเปคแคปนะคะ ไมล์เพียง สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเปิดตัวห้องเครื่องของคันนี้ให้ดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน พามาชมสำหรับตัวเครื่องยนต์คันนี้กันเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ เครื่องยนต์ Isuzu DDI นะคะ ตัวห้องเครื่องใหม่มากไม่ช้ำเลยที่สำคัญ มาร์คแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาตัวเครื่องเป็นเครื่องเดิมไม่เคยยกเปลี่ยนมาแน่นอน มาร์คแต้มสีอยู่ครบหัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดตัวคานด้านหน้านะคะ หัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยเม็ดอาร์คนะคะก็ยังเรียงกันนะคะ สวยๆแบบนี้เช่นเดียวกัน หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีหายนะคะ ทุกจุดอยู่ครบเลขเทรดของตัวรถก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกัน แบตเตอรี่นะคะเป็นแบตของ จี เอส แบตเตอรี่ได้เป็นแบตแห้งนะคะ มาพร้อมให้กับลูกค้าเรียบร้อย นี่ โครงสร้างหัวน็อตที่ฝากระโปรงนะคะไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย ทุกจุดอยู่ครบแบบนี้นะคะ เม็ดอาร์คก็อยู่ครบ ฝากระโปรงเดิม แผ่นกันความร้อนอยู่ครบสติกเกอร์นะคะ ก็ยังติดอยู่ครบแบบนี้เลย นี่น้องๆป้ายแดงเลยนะคะคันนี้สวยจริงแต่งแม็กมาให้แล้วนะคะ หัวน็อตซ้ายและขวา ไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลย โครงสร้างนะคะ อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเข้ามา test ขับโทรนัดหมายกับเอิญได้นะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอได้เลย นี่ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถ Isuzu D-Max สเปคแคปตัวเตี้ยคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาเอิญผ่านเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หก เก้า สาม แปด แปด สี่ สามารถ add ไลน์หาเอิญเบอร์นี้ได้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ดี ดี ไอ ปี สองพันสิบเก้า ได้รถสีขาวไมล์ สี่หมื่น โล เครื่องดีเซลนะคะ ตัวรถสภาพเดิม สเปคเดิม เปลี่ยนแค่แม็กทั้ง สี่ เส้นมาให้กับลูกค้านะคะ ถ้าเกิดลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกได้นะคะ เตรียมเอกสารอยู่ที่บ้านและโทรนัดหมายกับเอิญและเดี๋ยวเอิญนัดหมายไฟแนนซ์ให้ไปเซ็นหาลูกค้าถึงหน้าบ้านได้เลย ออกรถคันนี้แบบฟรีดาวน์ได้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์สำหรับลูกค้าที่มีเครดิตและไม่มีเครดิตนะคะ สนใจคันนี้สามารถติดต่อหาเอิญได้เลย ผ่านเบอร์โทรที่แจ้งไว้นะคะ หรือ add ไลน์เข้ามา test ขับตัวรถคันนี้ได้นะคะ เปิดทุกวันเลย ใครที่อยากจะเข้ามาดูรถจริงนะคะ เปิดทุกวันร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบสี่ นะคะ โทรนัดหมายกับเอิญได้เลย ในส่วนของคันนี้ก็สวยเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ จะมาอัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ